สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของเพชรพิจิตรนะครับผมนะวันนี้ผมมีพระเครื่องนะ วันนี้ผมไม่ได้มีพระเครื่อง มาเพื่อการปล่อยเช่าบูชาแต่อย่างใดนะครับผมนะแต่วันนี้ผมมีพระเครื่อง ที่จะนำมา เป็นรางวัลนะสำหรับผู้ที่ เป็นลูกค้า ของผมนะ เพชรพิจิตร ตามที่ผมได้ประกาศไว้นะตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 31 นะ ใครที่มีสลิปเกี่ยวกับการซื้อขายนะกับผมนะ ท่านสามารถส่งสลิปของท่าน <coughs> มาให้ผมนะ ตั้งแต่เวลานะพี่นะตั้งแต่เวลานะ <coughs> เที่ยงวันของวันนี้นะของวันที่ 31 นะเที่ยงวัน หลังจากเที่ยงวันเนี่ยได้หมดนะจนถึงเวลาไหนก็ได้นะ ก่อนวันที่1ก็พอนะก่อนวันที่1ก็พอเพราะวันที่1เนี่ยผมจะจับแจกรางวัลนะฮะ วันนี้ผมก็จะมีนี่นะพระนาคปกทองคำนะ พระนาคปกทองคำนะ รางวัลที่1นะอันนี้รางวัลที่2นะพระเลี่ยมทองคำนะ ผมซื้อมาองค์นี้ซื้อมา 7,000 นะซื้อมา 7,000 องค์นี้ก็น่าจะพอๆกันนะซื้อมา 7-8,000 กันนะ นี่ <coughs> แต่องค์นี้ซื้อมา 8,000 บาทนะ 8,000 บาท ขายเลยถึงเนี่ยบอกราคาซื้อเลยนะบางคนจะได้รู้ว่า ผมขายราคาเนี่ยมันเนี่ยอย่างองค์เนี้ยผมขาย 8,500 เนี่ยขาย 8,500 เนี่ยแต่วันนี้นำมาเป็นรางวัลนะนำมาเป็นรางวัล สำหรับใครที่มีสลิปนะโอนเงินซื้อขายกับผมนะตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 31เนี่ยนะ อันนี้เป็นรางวัลที่1นะ2แล้วก็3นะเป็นรางวัลที่1นะ2 3จับแจกนะเดี๋ยวผมก็จะขยายหน้าจอให้มันกว้างขึ้นนะจะได้รู้นะจะจับด้วยความโปร่งใสจริงๆนะตรงนี้เลยนะ ก็ อยากจะมอบ ให้กับทุกๆท่านนะแต่คงมอบให้ไม่หมดนะมอบให้ไม่หมดเพราะว่า มีหลายคนมากนะเพราะฉะนั้น ต้องเอาเป็นดวงก็แล้วกันนะเป็นดวงก็แล้วกันนะใครที่ได้ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับผมเพชรพิจิตรกันแล้วกันนะฮะ อ่ะนะฮะตั้งแต่เที่ยงวันของวันที่31นะ ส่งมาได้เลยนะส่งมาได้เลยนะสลิปนะส่งมาได้เลยนะแต่ช่วงเช้าๆเนี่ยเดี๋ยวชมพระเครื่องของช่องพัชระพระเครื่องก่อนนะฮะวันนี้ผมมีพระเครื่องที่เป็นพระเครื่องแท้รับประกันให้กับทุกองค์นะแล้วปีใหม่เนี่ยหลังจากปีใหม่เนี่ยผมก็จะไปเล่นช่องนั้นมากขึ้นนะอ่ะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะฮะผมนะขอบพระคุณทุกท่านนะที่อุดหนุนนะแล้วก็ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วยกันเสมอมานะฮะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรนะต้องขอให้ทุกท่านนะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะฮะ คือ มีแต่ความสุขนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะในวันส่งท้ายปีเก่า วันนี้นะวันที่31นะขอให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขนะไร้โรคไร้ภัยนะ มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองการงานการเงินคล่องตัวนะขอให้ทุกคน บารมีหลวงพ่อเงินนะบารมีหลวงพ่อเพชรนะจงดลบันดาลให้กับทุกท่านนะลูกค้าของผมทุกคนนะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะ การงานหน้าที่การงานก็ ให้คล่องตัวนะใครมียศมีตำแหน่งก็ขอให้ปรับขึ้นเลื่อนขั้นนะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ